อีกหนึ่งกิจกรรมในช่วงปิดภาคเรียนค่ะ ส่งเสริมให้เด็กๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อย่างเช่นการฝึกฟุตบอลให้แก่เยาวชนนั่นเองค่ะ ทางกรมทหารราบที่ แปด ค่ะ ได้ทำการฝึกทักษะกีฬาฟุตบอลให้แก่เยาวชนในโครงการ Army Young Summer Camp สองพันยี่สิบสาม เป็นการสนองตอบนโยบายของทางผู้บัญชาการทหารบกค่ะ โดยทางกรมทหารราบที่ แปด ค่ะ ได้จัดโครงการฝึกทักษะกีฬาฟุตบอลเยาวชน ที่ค่ายสีหราชเดโชไชย ณ สนามฟุตบอลหญ้าเทียม ค่ายสีหราชเดโชไชย อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้บุตรหลานของกำลังพลภายในค่าย ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงของการปิดภาคเรียนฤดูร้อน ทั้งนี้ค่ะ การฝึกทักษะกีฬาฟุตบอลเยาวชน ค่ายสีหราชเดโชไชยค่ะ เป็นการตอบสนองนโยบายของทางกองทัพบก ในโครงการ Army Young Summer Camp สองพันยี่สิบสามเพื่อเป็นการส่งเสริมให้บุตรหลานของกำลังพลได้มีกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ เป็นการเปิดโลกทัศน์สู่การเรียนรู้นอกห้องเรียน และเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้บุตรหลานของกำลังพลภายในหน่วย รวมถึงชุมชนรอบค่ายที่ชื่นชม ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล แล้วก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลเยาวชนได้มีการพัฒนาทักษะฝีมือความสามารถศักยภาพ ทักษะต่างๆ ในการเล่นกีฬาฟุตบอล และสามารถต่อยอดการเป็นนักกีฬามืออาชีพต่อไปได้ ทั้งนี้ค่ะยังเป็นการส่งเสริมกีฬาให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของทุกคนในทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะในกลุ่มของเยาวชนอีกด้วย